ทุกอย่างถูกบันทึกเอาไว้หมดแล้ว
เริ่มแล้วครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สนุกครับ
เฟิร์สครับ
วันนี้เรามาคุยกันเรื่อง
เรื่องอะไรครับ
AirTag
อ่านี่คือ AirTag
อ่าโชว์ครับ AirTag ของ
นี่ นี่นี่ AirTag AirTag AirTag
อ่าคือผมมีตัวนี้ครับ คล้ายๆ AirTag แต่ไม่ใช่
อ่า มันคือ
มัน อ่า เป็นตัว tracker ความสามารถคล้ายๆกันแต่ราคาร้อยกว่าบาท
ครับ อุ้ยอันนี้ราคาใกล้เคียง
เท่าไหร่ครับ
เก้าเหมือนกันเก้าเก้าศูนย์
ครับ
ครับผม
อัน อันนี้ร้อยเก้าสิบ
เฮ้ยมันไม่มีโลโก้ Apple มันไม่ได้พี่
อ่า อ่าก็จะให้ดูว่ามัน
ต่างกันยังไง
อ่า คุ้มไหมกับการเพิ่มอีกเงินอีกแปดร้อยบาท
ครับผม
ก็ขออย่างแรกคือวัสดุก่อนเลย อันนี้คือโง่ๆเลยพลาสติก พลาสติกพลาสติก
ครับ
อันนี้เป็น
อันนี้ก็จะมี
พลาสติกข้างหลังเป็นโลหะใช่ไหมแต่อันนี้ใส่เคสแล้วก็ติดฟิล์มด้วย
ใช่ครับ ใช่
อันนี้ก็เคสหายากหน่อย
ครับก็ด้วยความที่
นะ
Apple มันมีความเบสมากกว่าเนาะ
ใช
มันก็เลยหาง่ายกว่า
่ พลาสติกนี้บีบมีเสียงก๊อบแก๊บด้วย
แต่แต่จริงๆ ถ้าราคาเนี้ยไม่ซีเรียสก็ไม่ต้องติดเคสใส่ฟิล์มก็ได้เนาะ
ถูกต้อง แล้วก็ใช้ถ่านเป็นถ่านกลมๆแบนๆอ่ะ เนี่ยใช้ใช้มือแงะได้เลย
อ่า ซีอาร์ พวก ซี อาร์ สามสิบ ใช่ไหมครับ
ใช่
อันนี้ก็มือแงะได้แต่ผมทำไมวันนี้ไม่ได้วะ
ผมไม่ค่อยอยากไม่อยากแงะเท่าไหร่ ผมขี้เกียจประกอบใหม่
<laughs>
<laughs> เอาเพราะว่ามันใช้ถ่านพวกนั้นอ่ะ
อ่าฐานเล็กๆก้อนแบนๆครับ
อืมก็อยู่กันหลายเดือนอ่ะ กว่าจะต้องเปลี่ยนจริงๆ
เขาอันนี้ของผม Apple เคลมว่าอยู่ได้เป็นปี
ครับผม
ครับ
อันนี้ผมจำไม่ได้ว่าเคลมเท่าไหร่ ผมขออนุญาต
เป็นปีนี่คือเกินปีหนึ่งแน่นอนอยู่แล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อันนี้นะครับแบตของผมนะครับ ใช้เจ้าตัว ซี อาร์ นะครับ สองศูนย์สามสอง นะครับ นี่นี่นี่ปิ้ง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 นะครับ
ตัวนี้เขาบอกว่า standby ได้ อันนั้นเท่าไหร่นะ
อ่า
เป็นปีเหมือนกันครับ
เป็นปีใช่ ก็คือแบตตัวเดียวกันแหละ มันก็ระยะเวลาใกล้ๆกัน
อ่า standby หนึ่งปีอ่ะ สามร้อยหกสิบห้าวัน สิบสองเดือน
ครับ
ตัวนี้ของ Apple เนี่ยเขาก็ออกแบบมาให้ใช้เฉพาะกับ iPhone เท่านั้นใช่ไหมถึงจะใช้ได้
ใช่ครับ
แต่ตัวนี้ใช้กับแอปที่ชื่อว่า Smart Life
ครับ
ก็ได้ทั้ง iPhone และ Android
ครับส่วน
ก็ แถมไอคือแบบทุกทุกยี่ห้อทุกรุ่นเอาง่าย
ครับ ซึ่งหัวเว่ยที่เป็น เอช เอ็ม เอส ก็ได้
ๆใช่ครับ อ่า ไม่ชัวร์เหมือนกัน ไม่เคยลอง
อ่า
เรามาดูที่ฟีเจอร์ก่อนตัวนี้
ครับผม
ทำอะไรได้บ้างของตัวนี้เดี๋ยวเราคุยกันเลยทีละอย่างไล่แล้วบอกว่าตัวนี้ทำได้ไม่ได้ว่า
ได้ครับ
AirTag อันแรกคือมันสามารถส่งเสียงได้เวลาที่อยู่เกินระยะ
อ่า อันนี้คือมันจะส่งเสียงเวลาเรากดในแอปพลิเคชันตัวไฟไม้ได้
อ่าฮะ ก็คืออ่าอันนี้เหมือนกันคือเราแบบกดเอาที่มือถือมากดปุ๊บแล้วเสียงก็จะออก
ครับก็ ครับ
แล้วก็ถ้ามันอยู่แบบพ้นระยะจะมี
ถ้ามันห่างจากตัวเราก็จะมีการแจ้งเตือนในโทรศัพท์
ใช่เหมือนกันเลย
อ่าเหมือนกันครับ
นะแล้วก็สามารถตัวนี้สามารถค้นหามือถือได้ด้วย
ค้นหามือถือ
ใช่คือกดปุ่มเขาจะมีปุ่มให้หนึ่งปุ่ม
อ่า
กดปุ๊บเนี่ย มันจะมีแจ้งเตือนขึ้นที่มือถือแล้วมือถือก็จะส่งเสียงออกมา
ครับ
นี่ได้ยินไหมเป็นเสียง
อ่า
อันนี้มันจะใช้เสียงเดียวกับเสียง alarm
ครับ
อ่าสามารถใช้หามือถือได้
อันนี้ไม่ได้ อันนี้คือไม่มีปุ่มไม่มีอะไรเลยคือมินิมอล
โอ้ ครับ
นะครับ
อันนี้เป็นข้อดีหรือข้อเสียครับมินิมอล
<laughs> อีกสิ่งหนึ่งที่รู้สึกว่า อีกสิ่งหนึ่งที่ตัวนี้มีก็คือเจ้าตัวไฟล์
อ่า
คือสมมุติเราอย่างนี้นะครับ เราหาตัวนี้ไม่เจอใช่ไหมสมมุติอ่ะผมใส่กับตัวกุญแจไว้
อ่า
เราสามารถกดไฟล์
อ่า อืม
เพื่อหาได้นะครับ
ตัวนี้ก็มี
แล้วมันจะบอกทิศทางเลย ทั้งขึ้นทั้งลง
อ๋อ
ก็คือมันจะบอกแบบละเอียดมากๆนะครับ แล้วก็
ให้ผมดิ
ระยะเรนจ์มันจะประมาณ สิบ เมตร
อืม
ตามหาดิเอ้ยมันไกลขึ้นเรื่อยๆใช่ไหม
เนี่ยเนี่ยเนี่ยให้ดู
อ่ะคุณเดินกันนะเดินไปนะ
อันเนี้ยมันจะอยู่ที่ สอง เมตร สองจุดแปด แต่ถ้ามันเกิน ห้า เมตร ความแม่นยำมันจะน้อยลงมาก
อืม อันนี้ทำไม่ได้ครับ บอกส่งเสียงได้อย่างเดียว
อ่า ก็
ไม่สามารถบอกได้ว่าระยะไกลเท่าไหร่อะไรยังไง แต่ก็จะคล้ายๆกันก็คือระยะใช้งานประมาณ
อ่า
สิบ เมตร
ครับ
แล้วก็ขึ้นอยู่กับอ่าสัญญาณรบกวนสัญญากับกำแพงอะไรพวกนี้ด้วย
ครับผม
สนุกไหมครับ
อยากถ่ายหลังกล้องให้ดูมากเลย
<laughs> แล้วก็ตัวนี้จะมี location report ก็คือมันจะจำว่าครั้งสุดท้ายที่เชื่อมต่อกับมือถือคือตรงไหน
ครับ
เอาไว้แค่นั้น
อันนี้เหมือนกัน
แต่อันนี้จะฉลาดกว่าคือมันจะสามารถใช้ iPhone เครื่องอื่นช่วยหาได้ใช่ไหม
ใช่ คือถ้าสมมุติ อ่ะ ผม ผมเอากุญแจติดไปกับพี่เทนนะครับ
อ่า
มันจะแจ้งเตือนพี่เทนเลย ถ้ามันห่างไกลจากผม มันจะแจ้งเตือนว่า เอ้ย คุณมี AirPods อยู่ใกล้ๆนะ
อ่า
ซึ่งสมมุติว่าแฟนคุณกำลังวาง AirPods ไว้ในรถ มันก็จะแจ้งเตือนคุณว่า
อืม
เอ้ย ในรถมันมี Air AirTag นะ
อ่า
ใช่
ก็คือถ้ามันไปอยู่ใกล้
ใกล้ใครเป็นระยะเวลาที่นานมากเกินไป มันก็จะแจ้งเตือนคนนั้น
อ่า อืม
ครับ
แล้วก็คือจริงๆแล้วมันจะบอก location แบบ real time สมมติว่าเอา AirTag ใส่กล่องไปรษณีย์ปุ๊บส่งไปมันก็จะสามารถตามได้ใช่ไหมว่ามันตอนนี้ AirTag มันอยู่ตรงไหนแล้ว
ใช่ แต่ condition คือมันต้องมี iPhone ไม่ว่าจะเครื่องไหนก็ได้
ที่อยู่ใกล้ๆในรัศมีที่มันพอจะจับสัญญาณได้
ที่อยู่ใกล้ๆใช่ ซึ่งอันเนี้ยข้อดีก็คือคนมันใช้ iPhone ทั่วโลกฉะนั้นยังไงมันก็ก็เจอใช่ครับ
อืม ตามได้ แต่ตัวนี้คือฟีเจอร์แบบนั้นไม่มีเลย มันมีแค่นี้คือคุณเชื่อมต่อสุดท้ายเมื่อไหร่แค่นั้น
อ่า ครับ
แต่มันก็จะแสดงแผนที่บนแบบ Google Map สามารถแบบกดดูใน Google Map ได้เลย
ก็คือมันจะลิงก์ จี พี เอส กับสมาร์ทโฟนใช่ไหม
ใช่เฉพาะเครื่องที่เราถืออยู่ด้วยนะไม่เครื่องอื่นไม่เกี่ยวเลย
อ่า ครับ
อันนี้ก็เป็นแบบฟีเจอร์ที่ต่างกันสำคัญมากๆ ก็จริงๆนะ ส่วนตัว AirTag เนี่ยมีประโยชน์กว่ามากๆๆๆเลยมันแบบฟีเจอร์เรื่องที่ติดตามของได้เนี่ยมันแบบเด่นมากๆ
ใช่
แต่ข้อจำกัดของมันคือมันต้อง iPhone เท่านั้น
ใช่ครับ
แต่สมมุติถ้าอย่างผมเนี่ย มันจะมันจะมีเรื่องไงดีผมใช้แค่ผมรู้ว่าผมเป็นคนที่ไม่ทำของตกหายแล้วแต่จะมีกุญแจรถกระเป๋าตังค์ที่
อ่า ที่มันจะหล่นอยู่แถวๆนั้นแหละ ที่เราหาไม่เจอเราก็ใช้แค่นี้แหละพอละ
เออ มันจะ มันจะชอบอยู่ในบ้านแต่ตรงไหนไม่รู้ผมก็เนี่ยตัวนี้พอแล้วผมหยิบมือถือขึ้นมากดให้มันส่งเสียงหน่อยเดี๋ยวผมเดินหาเอง
ใช่ อ่า ซึ่งอ่าถ้าเป็นอันนี้ก็จะมี option อีกนิดนึงก็คือเราสามารถตามได้เลยว่ามันอยู่ทิศไหน อันนี้ก็คือข้อดีใช่ครับ
ใช่อันนี้มันเร็วขึ้นอ่าเพราะว่าจริงๆพอเรื่องเสียงเนี่ยมันก็มีข้อจำกัดนะเพราะผมปกติมือถือแล้วมีไฟล์มาไฟล์มาใช่ไหมกดปุ๊บมันก็มีเสียงใช่ไหม
ใช่
เออเสียงอยู่ใต้ผ้าห่ม
<laughs> บางทีมันก็ไม่ได้ยินไง
ใช่
ใช่
อันนี้ก็พอมีทิศมันก็ช่วยได้เยอะอ่าแต่เรื่องราคาก็เรียกว่าประเมินแล้วกันว่าไอ้แปดร้อยที่เพิ่มเข้ามามันจำเป็นขนาดนั้นไหม
ครับ มันคุ้มกับคุณหรือไม่ใช่
ใช่
หรือจริงๆต้องบอกว่ามันมี option ก็คือ เราสามารถไปหารได้ คือหาเพื่อนหามันจะอย่าง
อืม
airtag อะครับ มันจะมีแพ็คที่เป็น สี่ คน
อ่าฮะ
สี่ ชิ้น มันจะเป็นราคา สามพันสามร้อยเก้าสิบ บาท
ครับ
ราคามันก็จะ drop ลงมาอีก ก็
อืม
ถ้าใครมีเพื่อนแล้วเออต้องการ airtag ก็ลองดู
ใช่จริงๆก็จะมีอีกตัวเลือกหนึ่งแต่ว่าเราไม่มีที่นี่ก็คือตัว Smart Tag ของ Samsung
มาแท็กใช่ ใช่ครับ
อันนั้นก็ฟีเจอร์จะคล้ายๆ airtag เลยมีความใกล้เคียงกันมากแต่
ครับ
ก็มีข้อจำกัดกันคือคุณต้องใช้มือถือ Samsung เท่านั้น
อ่า
และฟีเจอร์ตามหาที่แบบอยู่ใกล้ๆใครก็ต้องเป็น Samsung เหมือนกัน
ครับ
แต่เท่าที่คนที่รู้จักเขาเคยลองนะคือเรื่องแบบอยู่ในกรุงเทพเนี่ยคนใช้ Samsung เยอะมาก
อ่า
แล้วก็ตามนะค่อนข้างจะแม่นเลย นะครับก็
ซึ่งก็น่าจะ feel เดียวกับ iPhone เพราะว่าในเมืองคนใช้
ถูกต้อง
iPhone มันก็ค่อนข้างจะมหาศาล
เยอะถูกต้องนะครับก็ไปดูกันเดี๋ยวเราแปะลิงก์ซื้อสองตัวนี้ไว้ให้ไป
ใช่ครับ
ใครสนใจอยากดูละเอียดเพิ่มกดซื้อไปดูได้เลย
ครับ
แล้วก็ไอ้ที่ผมบอกที่ชอบมากคือพอมันเป็นแอปแอปที่ผมบอกเป็นแบบแอปชื่อว่า Smart Life นะครับ
ครับผม
มันเป็นแอปที่ผมเชื่อมต่อกับ Smart Home ที่บ้านอยู่แล้ว
อ่า
มันก็จะแบบว่าผมใช้แอปเดียวแล้วมันจบเลยอ่ะไม่ต้องไปใช้แอปเยอะ
ครับ
แล้วตัวนี้เขาก็จะคือตัวพอเป็น Smart Life เนี่ยเขาจะมีระบบที่เป็น Automation ของเขา
ครับ
ผมก็สามารถใช้ไอ้ตัวนี้ไปกับ Automation ของเขาได้ด้วย
ครับผม
ก็สะดวกดีนะซึ่งจริงๆมันก็ไม่มีอะไรมากส่วนใหญ่จะแบบถ้ามีเสียงหรืออะไรเงี้ยก็จริงๆผมยังไม่ได้ไปเซตเท่าไหร่ว่ามันจะ auto และมีประโยชน์อะไรยังหาไม่เจอนะแต่บางคนอาจจะไปคิดออกก็ได้
ครับ
<laughs> เอาไปดูกันอีกทีนึง ก็สำหรับใครที่ดูคลิปนี้แล้วชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับหรืออยากคุยกับเราคอมเมนต์มาเลยก็ได้
ใช่เลยครับ
ครับผมแล้วก็สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ บ๊ายบาย